it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay S <S นี่ครับแล้วนี่ก็คือเฟนนะผมนี่นะวันนี้ดีนะมันออกมาทำคลิปด้วยเยี่ยมไปเลยนี่นะก็ดูความเตี้ยนะกัน <c> เ <oughs> นี่ยทุกคนก็จะทำมีการขับยากๆหน่อยต้องคอยระวังองระวังหินนะคบผมดูกันให้ชัดๆเลยหน้าไอเฟนอะวันนี้มันออกมาทำคลิปด้วย ท่อก็จะโดนพวกก้อนหินก้อนหินไปเยอะแล้วนะเรามาดูกันว่าเราไล่เม็ดใหม่จะขับดีขึ้นไหมไปดูกันครับทุกคนจากที่เราไล่เราไล่ข้างกับแบบเมื่อกี้นะเราจะมาลองขับดูว่ามันดีขึ้นไหมก็คือผมจะใช้ฟิลลิ่งการขับของผมเองนะว่าผมเคยขับอยู่ทุกวันจะรู้ดีว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนมาลองดูะนะทุกคน ท่าที่จะบอกคือว่าตอนแรกที่ผมไล,ล่ช้จะแลวเป็นต้นต้นแบบมันไม่เน้นต้นหนักมากก็คือเม็ดเม็ดท้ายจะหนักหน่อยก็เม็ดท้ายมันจะหนักหน่อยแต่นี้ผมลองไล่เป็นเม็ดหน้าเบอร์เจ็ดเม็ดหลังมันจะเบอร์สิบเอ็ดนะเจ็ดสิบเอ็ดมันน่าจะหนักไปแต่ว่าผมว่าถ้ามุดขี่ไกลๆน่าจะไม่แย่คือตอนมันออกตัวแล้วเว้ยมันจะลื่นเลยแต่สมมติเราแบบพยายามกระแทกกระเรี่ยงบึ้ดขึ้น่ะมันก็จะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะแต่ถ้าลอบมันได้ที่รอบมันมาแล้วมันจะพุ่งแบบ มันก็พุ่งก่อน่ะมันก็คือแบบมันตามรอบอนะ่ะเดี๋ยวเราขับให้ดูอีกทีนะทุกคน เ,เราจะลองหให้เฟนได้ได้ขับมังนะเราอยากจะรู้ว่ามันจะขับยังไงนะเป็นยังไงเอาละครับอันนี้ก็มาอยู่กับไอเฟนนะครับจากหลายคลิปที่ไม่ได้เจอมันหรือไม่ได้เจอเลยนั่นแหละทุกคนติดสาวติดหญิงอะไรเราก็ไม่รู้ครับไปเลยโอไปเลยรถกระลุกเดินนะเชื่อไหมไปเลยท่านน มันไม่ขับไวหรอยเนี่ยมันไม่ชอบมันกลัวเลยก็ดีคนระับการที่ขับรถไม่ไวมันก็ไม่อันตรายอะไรต่อเราแล้วต่อเขาหรือว่าต่อคนรอบข้างด้วยนะก็นี่นะจีอา <c oughs> เหมือนเม็ดจะหนักกว่าของเดิม แต่คัดเหมือนคัดมันจะล็อกนะแตวลองวนอีกทีมาดูทุกคนมาแล้วเฟี้ยดีนะ 好屌。 ก็จะประมาณนี้ทุกคนมันจะแรงๆหน่อยโอ้ยขูดดังแค่ไ้นไม่ยากก็นีโอส่วนคันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอขอบคุณที่เข้ารับชมด้วยนะครับ